ทีมชาติไทยชุดนี้พี่มองว่าเป็นยังไงบ้างพี่แบบภาพรวมก่อน
พี่ว่าก็ลงตัวในหลายตำแหน่งนะก็คือเอาคนที่ฟอร์มดีมากๆในตอนนี้เข้ามา
ครับ อืมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวถามหน่อยแบ็กซ้ายตอนนี้ถ้าเป็นพี่นะในใจอยากได้ใครสักคนหนึ่งสมมุติถ้าเป็นแบ็กซ้ายจริงๆแล้วกัน
อืม จริงๆพี่ว่าจังหวะ ขึ้นลงอะไรเขาแบบมันดุดันอะ
สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยครับพี่โยงอ่ะพี่โยงฟันธงครับวันนี้ทีมชาติไทยของเราฟีฟ่าเดย์นัดแรกเจอกับอัฟกานิสถานคิดว่าผลการแข่งขันออกมาเป็นยังไง สวัสดีครับ
ส สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงโอ้โหสวัสดีครับพี่โยงครับ
สวัสดีครับ
ขอขอยืมตัวจากย่างบ้านโยงมาหน่อยนะ
อ่า ไม่ว่าจะยืมตัวพ่อไปด้วยนะ
อ๋อเอาได้ดิได้ดิเรา collab กัน
<laughs> อ่าได้ได้ได้
collab กันนะฮะ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงทีมชาติไทยกับพี่โย่งนะครับต้องบอกเลยครับว่าแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยคือมัน exclusive สุดแล้วแหละเพราะว่าพี่เนี่ยคุมน้องๆชุดนี้มาเยอะมากๆตอนนั้นทำอยู่ยี่สิบสามไง
มาใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมก็แล้วที่สำคัญก็อยู่ราชบุรีนะฮะก็ตัวที่มาจากราชบุรีเนี่ยเป็นแกนหลักเหมือนกันในครั้งนี้ที่จะได้ดูกัน
อืมอืมอืม
ถูกไหมล่ะอ่าทีมชาติไทยชุดนี้พี่มองว่าเป็นยังไงบ้างพี่แบบภาพรวมก่อน
พี่ว่าก็ลงตัวในหลายตำแหน่งนะก็คือเอาคนที่ฟอร์มดีมากๆในตอนนี้เข้ามา
ครับ อืมอืมอย่างนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยถูกป่ะพี่
เออใช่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 คิดว่าคิดว่าเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็คือแฟนๆหลายคนก็อยากให้ติดอยู่แล้ว ก็ก็เข้ามาตามตามตามที่จีต้องการ
อืม เอ๊ะแล้ววันนั้นเนี่ยที่พ่อไปดูที่ราชบุรีพี่ผมเอ่อพ่อเขาก็ไปคุยกับพี่ด้วยถูกปะ
อ่ะ อ่าใช่
แล้วเป็นวันที่กันเล่นดีด้วย
ก็เลยวันวันนั้นไปคุยกับพ่อก็บอกว่าเออ ให้ให้ดูกันเพราะว่าตอนเนี้ยมันเริ่มกลับมามีความมั่นใจแล้วก็สมบูรณ์แล้ว ซึ่งซึ่งเราก็บอกว่าโอ้พี่กองกลางอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ผมว่าใน สไตล์ยุโรปนะต้องใช้ว่าสไตล์ยุโรปนะคือผมว่าที่ที่ไทยเรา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 ไม่ค่อยมีหรอกสไตล์เงี้ย
อ่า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  อื
อ่าก็เลยแบบแนะนำพ่อมาแต่ว่าพี่คิดว่าส่วนตัวในใจพ่อก็ชอบอยู่แล้วด้วย
ม อ่าเอ๊ะแล้วไอ้คำว่ามันแบบเหมือนว่ามันแตกต่างเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยโอเคมันเราก็มีมิดฟิลด์อีกแบบนึงแต่แบบเนี้ยเออทำไมมันถึงไม่ค่อยมีมันดียังไงมันแตกต่างไงพี่
อืมอืม อ่าถูกต้อง คืออย่างเราว่าได้บอลเนี่ยเขา เขาก็เรียกว่าเออโอเค มองมองไว้ก่อนเนี่ยมันก็หลายๆคนทำแล้วแต่ว่าการที่พาบอลขึ้นไปข้างบนโดยที่แบบเป็นธรรมชาติเข้าใจไหม
ครับครับ อืม
เออจังหวะเห็นไหมเวลาเขาได้บอลเนี่ยเขาจะ พยายามเอาฟุตบอลเนี่ยขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วก็พอมีโอกาสปั๊บก็จะหาจังหวะยิงซึ่ง
คือมันเป็นอัตโนมัติของเขา
เออมันเป็นเขาเรียกว่ามันทำโดยอัตโนมัติ
คือแค่แว็บจังหวะแค่เฮ้ยกูจะไปดีไม่ไปดีนี่คือความต่างแล้ว
ใช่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 
อืมนะฮะแล้วก็อิชิอิก็ไปซ้ำดาบสองมันยิงอีก
เออใช่ใช่วันนั้นเห็นแล้ววันนั้นเห็นแล้ว
<laughs> มันต้องมา
เพราะว่าจริงๆตอนนี้คือพอเราเราก็ไม่ได้เข้าข้างแบบแบบแบบทีมทีมเรานะแต่ว่า
เออ ผู้เล่นเออเออ
คือคือเรามองแล้วแบบจริงๆถ้ามันจำได้ไหมตอนที่การเล่นตอนอาเซียนครับ
ครับครับครับ
ที่ที่ได้แชมป์อะนะ
อ่าอ่า
อ่าที่เล่นกับการแล้วก็วีเทพก็เจ
ครับครับ
พี่ว่าชุดนั้นมันก็โอ้โหแบบ smooth มากนะ
smooth มาก
ใช่
อ่าแต่ว่าตอนนี้ร่างร่างกายดีกว่าเดิมอีก
โอ้ตอนนี้ถือว่าอยู่ในความมั่นใจเลย
อืม
พี่ยังบอกเลยว่าถ้าการติดทีมชาติครั้งเนี้ย
อืม
แล้วไปทำผลงานได้ดีนะกลับไปก็โอ้โหสโมสรก็จะจะได้ประโยชน์เยอะมากคือคือไม่ใช่เฉพาะราชบุรีนะหลายๆคน
คือขายเหรอ
เออมึงจะซื้อป่ะ <laughs> ไม่คืองี้คือหลายๆคนเนี่ยที่
<laughs> เออ
ที่ฟอร์มดีๆแล้วมีโอกาสไปติดทีมชาติแล้วกลับมาสโมสรเนี่ย
เออ
แล้วหลายๆคนจะฟอร์มดีขึ้นมากเพราะว่าทีมชาติคือความมั่นใจ
อืมอืมเพราะมันมันครบทุกอย่างอะนะฮะ
อ่าถูกต้องใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าวันนี้มันจะแข่งแล้วแหละเดี๋ยวเราก็คงจะมาดูกันว่าเอ๊ะใครจะเล่นแบบไหนยังไง
อ่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอากาศร้อนพี่ต้องติดแอร์หน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ครับแคมเปญ
มา
Air Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุด สิบสอง เดือนครับพี่ฮะ
โอ้โหจริงนะ
จัดเลยจัดเลยซื้อและติดตั้ง Air Carrier รุ่น X Inverter Plus และ Copper สิบเอ็ด ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ CarrierThailand รับค่าไฟฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Air Carrier หรือเว็บไซต์และ Facebook Carrier Thailand ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงนั่นเองนะครับ
อืม
อ่าย่างพันยงเอาด้วยไหม Air Carrier
เออถ้าแนะนำมาก็ดี
<laughs> โอเค
<laughs> แหม
ต้องชงหน่อย
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะ ครับอ่ะทีมชาติไทยของเราครับวันนี้พี่โยงครับในการแข่งขัน FIFA Day เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็มีหลายมุมมองว่าจะทดลองคนที่เอามันอยู่ในทีมไม่ได้ทดลองตัวผู้เล่นอะไรขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่ามันเอามาแล้วมันก็ต้องใช้
อืมอืม อืม อ่าใช่
อ่านะครับกับอีกเกมหนึ่งผมว่ามันก็จะมีนักเตะที่หมุนเวียนกันไปแน่นอนสองเกม
อืม
ตามสไตล์อิชิเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ครับสิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยครับพี่โยงมาเลยพี่โยงคิดเห็นอย่างไรนี่คือ สี่สามสาม อ่ะคือน่าจะออกประมาณนี้อาจจะหมุนกันได้นะแต่ว่าเจอกับอัฟกานิสถานหนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลกพี่ถ้ามา
อืม
สี่สามสาม นี่มันจะเป็นรูปแบบไหนที่เราได้เห็นพี่
ก็คงสไตล์จริงๆก็คือแบ็คต้องขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมที่สำคัญก็คือไม่เสียบอลง่าย
ครับ
แล้วก็เล่นบอลด้วยความแน่นอน
อืม
โดยเฉพาะการบิวอัพในในแดนหลังเนี่ย
ครับ
แล้วก็เล่นกับทีมที่เขาเรียกว่าเรามีศักยภาพเหนือกว่าเนี่ยเอ่อการเสียบอลง่ายๆมันอาจจะโดนโต้กลับได้
อืม อืมอืมอืมแต่ก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นไหม
ใช่ มันก็ไม่แน่เพราะว่า อัฟกานิสถานนี่คือจริงๆพี่ว่าเขาก็มีตัวตัวทีเด็ดอยู่เหมือนกันนะ
อืมก็ประมาทไม่ได้
เออประมาทไม่ได้ใช่ใช่ใช่
อ่านะฮะอ่ะแต่อย่างผู้รักษาประตูเนี่ยตอนนี้นะฮะคือถ้าเริ่มมาเนี่ยก็ถ้าเบอร์หนึ่งเลยก็คือปฏิวัติแหละ
อืมถูกต้อง
แต่ไอเกมเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเป็นสลานนท์ได้เหมือนกันพี่
ก็ก็เหมือนที่บอกว่าเกมแรกเป็นเกมอุ่นเครื่องเอ่อถ้าอิชิเขาอยากจะทดสอบหรือลองใครก็เป็นไปได้
ครับ อืมให้โอกาส
อ่าถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าอย่างนั้นคุณจะไปเล่นนัดไหน
ใช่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 เพราะว่าเดี๋ยวนัดที่สองมันมันจริงนะถูกไหม
ใช่ไหมฮะ จริง
โอกาสที่มันจะไปเปลี่ยนเข้าไปหลอกแล้วผู้สามตัวพูดตรงว่า ถ้าไม่เจ็บอะเขาไม่เปลี่ยนผู้รักษาประตู
เอ๊ะแต่อันนี้สงสัยอย่างแต่ว่าถ้าเป็นปฏิวัติทั้งสองเกมเลยได้ไหม ถ้าถ้าเป็นแบบสมมติตามที่เราคิดกัน
จริงๆก็ได้นะ
ก็ได้ไม่จำเป็นใช่ไหม
ก็เออก็ได้ใช่ใช่
อืมอันนี้อยู่ที่อิชิละ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ครับแต่แนวรับเนี่ยที่ผมอยากจะถามพี่ก็คือชินภัทรกับโจนาธานนะพี่จะรู้ดีที่สุดอะ
อืม อืม
คู่นี้เขาเล่นกันด้วยกันแล้วเป็นยังไงพี่
เออพี่เคยคุยกับทางคุณฟุกธนวัฒน์อะนะ
ครับ
ตอนตอนที่นั่งนั่งอยู่แล้วก็มีอยู่เกมหนึ่งที่ ชินภัทรกับโจทานได้เล่น
ครับ
พี่เลยบอกว่าเออฟุกต่อไปคอยดูนะคู่เนี้ย จะเป็นคู่เซนเตอร์ทีมชาติ
เพราะอะไรพี่พี่ยง
เออจริงๆคู่นี้ออกบอลได้ทั้งคู่
อืม
เอ่อชินภัทรเนี่ยอาจจะ มีความช้าไปนิดนึงแต่พอยืนคู่กับโจทานเขามีความเร็ว
อืม มันสู้กันได้มันมันบวกกันได้
อ่าแล้ว แล้วอีกอย่างคู่นี้ไม่ค่อยตกใจ
อ่าใช่เขาไม่ค่อยตกใจส่วนมากจะไปขู่เขาชินภัทรเนี่ย
แต่ขอเรื่องเดียวคืออย่าติดประมาทแค่นั้นเอง
อืมอืม
เออแต่ว่าเรื่องการออกบอลบิวเกมนี่คือคู่นี้ ทำได้ดีเลย
อืม
คือทำได้ดีเลยจริง
น่าสนใจแล้วลูกกลางอากาศเขาช่วยกันเล่นได้ดีไหม
ๆโอ้ได้ดีได้ดีใช่ใช่
อืม
คือ ลูกโหม่งเก่งทั้งคู่
อืม
นะแล้วก็ที่สำคัญคือสอดซ้อมกันได้ดีเพราะว่าตอนหลังในสโมสรเนี่ยตั้งแต่กาบี้เจ็บไปเนี่ยก็เขาก็ยืนคู่กันมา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 ตลอดใช่
ใช่ใช่ก็เห็นเนี่ยแหละก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยอาจจะเป็นราชบุรี connection ไง
อืม
ตรงเนี้ยซึ่งแฟนบอลเชื่อใจได้ว่ามีของให้ดูแน่
เพราะว่าวันนั้นที่ฉี่ไปดูรู้สึกว่าเขาจะลงคู่กันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับอ่าเนี่ยแหละก็น่าน่าสนใจเลย
ใช่ไหม ใช่ อ่าใช่
เพราะว่าตอนนี้คนอื่นก็อายุเริ่มเยอะแล้วต้องหาหาจริงๆมันหายากพี่
คือเราเราต้องใช้คำว่า จะหาแบบที่บิ้วเกมเนี่ย มันมันมันหายากนะคือ
หายาก
กองหลังมันก็ประเภทแบบถ้าสกัดก็สกัดเลยถูกไหม
เคลียร์เลย
อ่าแต่ว่าจะบิ้วด้วยสกัดด้วยเร็วโอ้โหมัน
ยาก
จะหาไปโจทานมันมันหายากอะ
ครับครับ
ใช่ไหม
ขณะที่ซ้ายแล้วกันพี่ซ้ายเนี่ยก็มีการพูดถึงเยอะอยากรู้มุมมองของพี่โยงว่าเอ่อซ้ายเราไม่ได้มีซ้ายอาชีพแต่อิชิเขาพูดแล้วว่าที่ผมเลือกมาเนี่ยเล่นได้เขาพูดอย่างนั้นก็ต้องเชื่อโค้ชไง
อ่า เออ อ่าถูกต้อง
แต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยมันไม่มีซ้ายอาชีพจริง
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาอินเตอร์ฟานเล่นนะนะ
ๆอืม
มันก็ยังดี
อืม
ในความคิดพี่นะแต่ว่าถามว่ามันจะ smooth เหมือนเหมือน เหมือน
ซ้ายอาชีพ
เออเหมือนแบ็กซ้ายอาชีพไหมเนี่ยมันมันไม่แน่นอนแต่ว่าอิรฟานเป็นเป็นนักฟุตบอลที่จริงเสียบอลยากนะ
อืม
เสียบอลยากแล้วก็การ
มีความเป็นมิดฟิลด์ด้วย
เออใช่คือแต่ว่า จะเติมเกมแบบโดยธรรมชาติเนี่ย
โอ้ไม่ใช่อาชีพเขา
ความดุดันอะไรเงี้ยถูกป่ะ
ไม่ใช่อาชีพ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าไม่เสียหายไง
ฮะ อ่าไม่เสียหาย
ไม่เสียหายกับคู่ต่อสู้ เอ่อประมาณนี้
อ่าแค่นี้เขาอาจจะพอใจแล้ว
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แล้วไปเล่นมุมอื่น
ก็พี่คิดว่าก็ยังดีกว่าเอาไมเคิลสันไปเล่น
ใช่
<laughs> คือ
เพราะว่าไม่ดีแล้วพาจะล่วงไปด้วยซ้ายอ่ะมันเห็นหลายทีอยู่นะ
คือคือ คือเขาเรียกว่าพอ พอมันไปเล่นตรงนั้นนะคือจังหวะขึ้นมันได้แหละแต่จังหวะที่จะเปิดฟุตบอลน่ะคือมันต้องกลับมาแล้วก็
อ่า
inswing ขวาไง
ใช่เพราะเขาทำตลอดเพราะเขารู้สึกว่าก็ถนัดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาพูดตรงๆนะ สมมุติถ้าเป็นสันติภาพนะ
อ่า
ขึ้นไปมันยังเปิดซ้ายได้นะแต่ไมเคิลสันนี่คือซ้ายมันเออใช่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 
อ่า ล็อกขวาก่อน พี่โย่งจะรู้ดีที่สุดเพราะพี่โย่งอยู่กับเขา
ใช่ใช่
เพราะว่าถนัดขวาจริงแต่นิโก้อะถ้างั้นก็อยู่ขวาถูกต้องแล้ว
อืม โอ้ถ้าขวานี่บอกตรง
จบข่าว
แน่นอน
ซึ่งตอนนี้ก็ไปอยู่ขวา
ใช่ใช่
อ่านะครับไม่มีคำถามอะไรสำหรับนิโคลัสมิเคลสันนะครับขณะที่ต้องบอกว่าตรงกลางแล้วกันพี่เป็น combination นี้มิดฟิลด์ทีมชาติไทยสามตัวหลักวันนี้ก็คือวรชิตพีรดลธนวัฒน์พี่
อืม จริงๆเราใช้ประโยคนี้ได้แบบมิดฟิลด์ทีมชาติไทยใครก็ได้
เพราะมันเยอะมาก
ที่เรียกว่าถูกต้อง
แต่ดีจริงๆดีทุกคน
เยอะ เยอะแม้กระทั่งที่ไม่เรียกด้วยนะ
เออ
ไม่เรียกก็มีอีกเยอะ
ตำแหน่งยอดนิยมของคนไทย
ก็จริงๆแล้วคือมัน ถ้าถ้าถ้าใช้คำว่าพอมีโควต้าต่างชาตินะ
อ่า
คือเอาเอาเอาเมื่อก่อนเป็นห้าสมมติสามบวกหนึ่งเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งในนั้นมิดฟิลด์มันต้องเป็นคนไทยเยอะ
อ่าคือ
แต่ถ้าเดี๋ยวพอปีหน้าพอเป็นเจ็ดเนี่ยคือเราไม่รู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังมีหรือเปล่าแต่พี่ว่ายังมีอยู่
อ่าอ่าเข้าใจ อ่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องจ้างก็ทั้งหมดก็ได้
ใช่ แล้วก็รูปร่างก็ไม่เออก็ไม่ต้องเป็นคนตัวใหญ่มากก็ได้
อ่าเหมาะกับเรา
ใช่ ถูกต้อง
อ่าและและสามคนนี้พี่ชอบอะไรพี่ในสามคนนี้ combination นี้
เออจริงๆแล้ว <coughs> หนึ่งก็คือวิธีสามคนเนี้ย จ่ายบอลได้หมดเลยนะแล้วก็ครองบอลได้ดีมาก
อืม
แล้วก็ create ในการเล่นเกมรุกเนี่ย วรชิตกับธนวัฒน์เนี่ยโอ้โหแหมพี่ยังบอกเลยว่า ศีลเสมอกันอะ
อืม
เข้าใจไหม <laughs> คือคือพอศีลเสมอกันมาเล่นก็ได้ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ฟอร์มดีด้วย จ่าย killer pass วรชิต
เออใช่เนี่ยเออกูต้องสันน่าจะวิ่งกันงงเลยวันเนี้ย
อ่า อ่านี่ไงโอ้ใช่ใช่เพราะว่าก็ได้คุยกับพ่อเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะ
<laughs> อืม
ถ้าถ้าแบบนี้นะมันจะมีคนป้อนบอลให้กูตัมสันเผลอๆเนี่ยยิงได้หลายลูกถ้าถ้าคมนะ
อ่าถูกต้องใช่อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าวันนี้คมไหม
ใช่
นะครับอ่ะขณะที่ข้างหน้ามีชานรงค์มีสุประโชคแล้วก็กูซาบซันเนี่ยแหละพี่
เออสุภโชคกับอิรฟานก็ก็เคย
ครับ
เออเล่นด้วยกันในบุรีรัมย์ถูกไหม
ครับครับครับ
เขาเขานี่อยู่แล้วแล้วก็
อ่า
ส่วนไมเคิลสันกับชานรงค์ก็เคยเล่นตอนพี่คุมยูยี่สิบสาม
มันโอเคเลยคู่นี้
อ่ามัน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 ไอ้นี่อยู่แล้ว
อ่า
ส่วนกูต้องสั้นเนี่ย พี่ว่า พอเขาตอนนี้เขามีความมั่นใจแล้วอีกอย่าง ตอนนี้เหมือนพี่พี่เคยคุยเขาบอกว่าถ้าเขามีลูกก็คือการครอบครองบอล
อืม
เขาก็กำลังพัฒนานะแต่ว่าการวิ่งตามช่องหรือจังหวะเข้าฮอตอะไรเขาดีอยู่แล้ว
อ่า อ่าแล้วมันต้องขยับอีกนิดนึงใช่ไหม
เออแต่ว่าพอเป็นคำว่าหน้าเป้าเนี่ยมันต้องมีการครอบครองบอลที่ดีแต่ว่าเขาก็พยายามจะจะพยายามพยายามจะพัฒนาอยู่
อืม อืมอ่ะนะครับอ่ะนี่ก็คือ
ใช่พี่
line up ของทีมชาติไทยส่วน อี จี จะเปลี่ยนกี่ตำแหน่งตอนหน้างานจริงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้าพี่มองแบบนี้แล้วถือว่าโอเคไหมในเกมแรก
อ่าใช่ใช่ พี่ว่าโอเคเพราะว่าชุดนี้ที่เรียกเข้าไปพูดตรงนะถ้าไม่รวมกับแบ็กซ้าย <laughs> คือตำแหน่งที่เรามีปัญหานะ
อ่า อ่า
พี่ว่าผู้เล่นเนี่ยคือ โอเคหมด
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวถามหน่อยแบ็กซ้ายตอนนี้ถ้าเป็นพี่นะในใจอยากได้ใครสักคนหนึ่งสมมุติถ้าเป็นแบ็กซ้ายจริงๆแล้วกันเผื่อแฟนบอลนึกไม่ถึง
อืม เออจริงๆอ่ะพี่อ่ะ ถ้าถ้าถ้าแบบอยากได้นี่นะแต่ว่าบังเอิญเขาตอนหลังเขาย้ายกลับมาในชาลาลัมโปสอะ
อ่า อ่าอ่าอ่าฟอร์มมัน
คือพี่คิดว่าพอ
drop เหรอ
พอเขาย้ายกลับมาอุทัยเนี่ยคือ มันไม่ได้ลงแล้วไงไอตอนปีแรกเขาลงถูกป่ะ
อ่า เขาดี
อ่าพอพอมาตอนหลังเนี่ยเขาก็เป็นใครนะที่ตาทรอ่ะ
อ่า
ที่ที่ที่ลงอยู่
ครับครับ
อ่าจริงๆพี่ว่าจังหวะ ขึ้นลงอะไรเขาแบบมันดุดันอะ
อืมแต่มันหายไปมันก็ต้องมาบิ้วกันใหม่
เออมันดุดันจริงๆคือมันมันเหมาะแต่ว่าอิชิพี่ว่าอิชิเขาก็เห็นนะแต่บังเอิญว่าพอคนไม่มีเกมอ่ะ
อืม อ่าก็ไม่ได้
อ่าใช่ปะล่ะใช่ใช่
ครับนะครับอ่ะพี่โยงฟันธงครับวันนี้ทีมชาติไทยของเราฟีฟ่าเดย์นัดแรกเจอกับอัฟกานิสถานคิดว่าผลการแข่งขันออกมาเป็นยังไง
สองศูนย์
เฮ้ยสองศูนย์
อ่าแน่นอน
ขยี้เลยของผมแถม
ถ้าถ้าไม่สองศูนย์มาได้โมเลย
<laughs> เดี๋ยวดีใจเย็นดิมันจะมาหาผมทำไมล่ะเอ้ยมาโทษแต่ถ้าผมนะผมก็
เออ
เอาเหนือกับพี่หน่อยแล้วกันผมเอาสามเลย
เฮ้ยโม
ใช่ก็พี่สองแล้วมันซ้ำไม่ได้
ฝั่งนู้นเขาก็มีตีนด้วยโมเอาไม่ใช่สามเลย
<laughs> บิ๊กแชมป์ห้าเลย
ฮะ ไอ้แชมป์มัน อัฟกานิสถานนี่เขามาเลยเดี๋ยวเขาไปเล่นในนั้นต่อนะเขาก็มาเหมือนเรา
เออ ออกเขามาเหมือนเราเหรอ
เขาไม่ได้มาทัวร์เพราะเดี๋ยวเขาไปเจอพม่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้มาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ไอ้แชมป์ฟันธงโอ้โหตายแล้ว
ไอแชมป์บอกผมยังไม่ได้พูดเลยพี่ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ Air Carrier รอนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุด สิบสอง เดือนใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมนะครับติดแอร์และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พี่โย่งแตงโมลาไปก่อน Enjoy the game สวัสดีครับ
สวัสดีครับ